สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการ test การยิงแผ่นเหล็กนะครับ ผมจะจำลองเหตุการณ์ว่าสักวันหนึ่งถ้ามีคนใดคนหนึ่งหรืออาจจะเป็นผมก็ได้ ที่ต้องไปหลบหลังแผ่นเหล็ก สักแผ่นหนึ่งอย่างเช่น หลังรถ หลังป้าย หรืออะไรก็ตามที่เป็นเหล็กนะครับ ตัวอย่างผมก็จะมี เหล็ก 3.8 มิล เหล็ก 6 มิล แล้วก็เหล็กแผ่น 8 มิลนะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบกัน เดี๋ยวก่อนอื่นผมขอไปติดตั้งแผ่นเหล็กสักครู่นะครับ โดยผมจะทดสอบที่ระยะประมาณ 10 เมตรนะครับ เดี๋ยวจะให้พี่ศรัทธาได้ทดสอบก่อน พี่ศรัทธาพร้อมแล้ว reload สัก 3 นัด แล้วก็ยิงได้เลยครับพี่ เดี๋ยวให้พี่ศรัทธา reload สัก 3 นัดนะครับ แล้วมาทดสอบกันว่า เหล็กขนาดไหนจะป้องกันกระสุนลูก 9 มิลลิเมตรได้ครับ เดี๋ยวผมจะไปตั้งอีกแผ่นหนึ่งนะครับ สักครู่ ถ้าพร้อมแล้วพี่ศรัทธาก็ อีกนัดหนึ่งตรงเป้าขวาสุดครับ โอเค เดี๋ยวผมจะไปทำการ เช็คเป้านะครับ แล้วจะมาทำการทดสอบ.45อีกครั้งหนึ่ง ต่อไปจะเป็นการทดสอบลูก.45นะครับ ผมจะทำการ reload ลูก ทีละนัดดีกว่าครับ เพราะว่ามันอาจจะล้มได้ ผมจะยิงที่ทางซ้ายก่อนนะครับ1นัด แล้วก็ยิงเป้ากลางครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าผลทดสอบจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะขอ ซ่อมเป้าหนึ่งครับ เพราะว่า มีการผิดพลาดไปเป้าหนึ่ง โอเคไปเดี๋ยวเราไปดูกัน เดี๋ยวเรามาดูผลการทดสอบ เป้า 3 มิลนะครับ 3.8 มิล ปรากฏว่า ทั้งลูก 9 และ 45 ไม่สามารถทะลุได้นะครับ ก็ข้างหลังก็จะเป็นประมาณนี้ครับ จะมีรอยนูนนิดนึง .45 จะมีรอยนูนที่ใหญ่กว่านะครับ จากนั้นเป็นแผ่น 6 มิลครับ 6 มิลก็ไม่สามารถทำอะไรแผ่นเหล็กได้เลย .45 ก็เช่นกันครับ เพราะข้างหลัง ไม่มี รอยนูนหรืออะไรให้เห็น ส่วนตัวนี้เป็น 12 มิลครับ ก็ ข้างบนจะเป็นลูก 9 ข้างล่างเป็นลูก.45 ครับ ก็ไม่สามารถทำอะไรแผ่นเหล็กได้ ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปเรามาดูกันว่าอลูมิเนียมจะมีผลเป็นยังไงครับผม